ขอสวัสดีกันด้วยนะครับพันกันมากับ ผมอีกครั้งกับเกม Minecraft นะวันนี้ไม่ได้จะมาเล่นเกมอะไรนะครับ วันนี้ จะ คนนี้อยากเล่น Smilekrub ผมจะสอนสมัครและกฎของเซิร์ฟเวอร์นะครับ อาจจะนานหน่อยนะอ่านกฎกันก่อน เรามาดูกฎของเซิร์ฟเวอร์กันก่อน นี่อันนี้ code key ห้ามดู โอเค ดูกฎของ Survival Server ครับ 1ห้ามขโมยข้าวแครอทเดี๋ยวผมลืมบอกไปครับ map นี้นะครับเป็น map ของพี่ไทเคิลนะครับ นั่นแหละครับ ผมก็ติดตามพี่เขาอยู่ประจำจนคิดจะมาเล่นเจอพี่เขานะครับอ่านกันนะ1ห้ามขโมยข้าวแครอท potato และผลผลิตการเกษตรทุกชนิดถึงแม้ว่าจะปลูกขึ้นก็ตามห้ามเอา ห้ามไปเอาต้นไผ่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เอาถ่านไปก็ตามถือว่าขโมยและก็แตงโมก็ห้ามเหมือนกันและห้ามทำลายบ้านผู้อื่น ห้ามฆ่าสัตว์ที่ผู้อื่นเลี้ยงเอาไว้ห้ามทำลายสิ่งก่อสร้างผู้อื่นสร้างและอื่นๆที่ใกล้เคียงกันนะครับ2นะครับห้ามสร้างจุดเกิดนะหรือที่เรียกกันว่า spawn point หรือห้ามสร้างบ้านลอยฟ้าผมจะอธิบายตามที่ผมเข้าใจเลยนะครับเดี๋ยวทางแอดมินเขาจะเตือนแล้วลบบ้านดังกล่าวไปเลยนะครับแล้วไม่สามารถเรียกร้องค่าเสียหายได้นะเดี๋ยวก็มีไปฟ้องนะแอดมินลบบ้านทำไมเอาค่าเสียหายมาเลยไม่ได้ครับสร้างต้องอ่านกฎก่อนครับกฎนี่มีประมาณ 20-30 ข้อนะครับอ่านก็คงหมด นานแล้วนะ มาต่อฮะ โอเค แล้วก็แต่สร้างบ้านบนต้นไม้ได้ครับห้ามสร้างแต่ ห้ามสร้างยื่นออกมา 4-5 บล็อกครับ ไม่งั้นจะโดนเตือน1กระทง แล้วก็ห้ามสร้างบ้านที่ปิดบังทิวทัศน์ของผู้อื่นแล้วก็ปิดบังแสงของผู้เล่นอื่นนะครับจนซอมบี้ creeper กับ skele เกิดตู้มบ้านพังนะครับ <laughs> ถ้าสร้างใกล้จุด warp zone นะครับ ถ้าใกล้กว่าเป็น10บล็อกจะถูกลบบ้านนั้นและเตือน1กระทงอีกนะครับเซิร์ฟนี้นะครับให้เตือน3กระทงถ้าครบ3กระทงแล้วยังทำอีกแบนนะ และห้ามสร้างบ้านใกล้คนอื่นแล้ว ห้ามสร้างบ้าน ใกล้คนอื่นระยะห่างระหว่างสิ่ง กระทงแล้วผมอ่านใหม่ดิ และห้ามสร้างบ้านใกล้บ้านคนอื่นและระยะห่างระหว่างสิ่งกระทง ระยะห่างระหว่าง สิ่งก่อสร้างทุกอย่างต้องอย่างต่ำ 4-5 บล็อกห้ามสร้างบ้านติดกันนะครับต้องสร้างห่างประมาณ 4-5 บล็อกนะครับถ้าเกิดพบเราดำเนินการและเตือนอีก1กระทงนะครับ และห้ามสร้างและสร้างบ้าน2ชั้นหลายๆชั้นได้ครับแต่อย่าไปคุมหลังคาบ้านคนอื่นโดยเด็ดขาดนะครับ อย่าไปคุมหลังคาคนอื่นๆนะถ้าสร้างหลายๆชั้นมาดูข้อ3ครับ ห้ามขโมยไอเทมหรือ จากกล่องที่ไม่ใช่ของตัวเองครับนู่น เจอประตูไม่ได้ private แล้วเข้าไปครับกล่องยังไม่ได้ private นั่นแหละครับจะถือว่าเป็นการเกรียนแล้วครับหรือตั้ง shop ปิดวิธีให้คนอื่นสามารถเปิดกล่องและหยิบของไปได้ อันนั้นก็ห้าม โอเคอะ ข้อ 4 ห้ามใช้ mod นี่ครับไอคนชอบเกรียนใช้ mod ครับ ห้ามใช้ mod บินหรือจำพวกการเคลื่อนที่ไม่เหมือนผู้อื่นแบบเดินบนน้ำได้ปีนกำแพงคานลอดบล็อกที่มีความสูงน้อยกว่า2บล็อกนะครับและห้ามใช้บล็อกในการมองที่มืดครับ ในข้อนี้ผิดมากสุดถึงขั้นแบนได้โดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้า ผิดนะครับเนี่ยใช้ mod ในเซิร์ฟเวอร์มันจะถือว่าเป็นการเกรียนหรือโปรไปเลยนะฮะ มาข้อ 5 ครับห้ามสร้าง spawn monster ครับ เพราะว่า แล้วโดยเด็ดขาดรวมถึงการสร้างห้อง monster เกิดโดยเด็ดขาด creeper tower ผมก็ไม่รู้ว่ามันอะไรก็เหมือนการห้ามสร้างการสร้างห้องมืดสามารถทำได้แต่ทำยังไงก็ได้ห้ามมี monster เกิดในนั้น อาจจะเป็นการใช้ stone slab ก็ได้ห้ามสร้างผลประโยชน์ จาก spawn monster ด้วยวิธีใดๆให้ทุบทิ้งไปรวมถึงจาก spawn monster ของทุกๆ world นะครับ โอเคครับห้ามวางลาวาแกล้งคนอื่นนะครับเพราะว่าสถานนั้นอาจจะเกิดเพลิงไหม้ได้นะครับมาข้อ 7 ครับห้ามไปขโมยของในบ้านผู้อื่นหรือไปทุบทำลายของผู้อื่นในเด็ดขาด ถ้าเจ้าของบ้านมาแจ้งความครับแอดมินมีสิทธิ์แบนได้ครับโดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้าครับ ข้อ 8 ครับห้ามไปตอบโต้เอาคืนผู้เล่นอื่นเช่นการทำลายบ้านให้รายงานแอดมินผ่านเว็บนี้เอานะครับเว็บ smilekrub นะครับเดี๋ยวผมจะให้มานะครับ กดนี้ถึงข้อ 8 เองนะครับมี30กว่าข้อครับคิดมากนะ โอเคนะครับผ่านไป4 นาทีกว่าแล้วนะครับ ห้ามไปขโมยของ ถูก ห้ามตอบโต้ห้ามตอบโต้นะครับเช่นการเขามาทำลายบ้านเราเราก็ เขาทุบนิดเดียวเราเผาบ้านทิ้งนั่นแหละครับเขามีสิทธิ์แจ้งแอดมินได้นะครับ เพราะว่าเราก็มีสิทธิ์แจ้งได้แต่ว่าทำลายแค่นิดเดียวเราสามารถวางใหม่ได้ครับ สมมติว่า เขาเดินมาทุบแล้ววางให้ <laughs> แต่ทีนี้ บ้านมันอยู่ข้างๆพอดีเกิดมันไส้ขึ้นมาเผาทิ้งอะเขามีโอกาส แจ้งแอดมินได้ครับ เซิร์ฟนี้เป็นข้อที่โหดหน่อยครับ ข้อ 9 ครับห้ามสร้างบ้านใกล้จุด warp เดี๋ยวผมเลื่อนลงก่อนห้ามสร้างบ้านใกล้จุด warp ของแต่ละพื้นที่จนเกินให้ขยับออกไปหน่อยนะครับแล้ว สามารถสร้างทางเดินตกแต่ง spawn point หรือ warp zone ได้นะครับหรือตกแต่งใส่ fence อะไรก็ว่าไปแต่ห้ามนำทางเดินมาบังคับเข้าบ้านตัวเองโดยไม่มีรั้วกั้นนะ ครับ โอเคนะครับมาผู้เล่นสามารถสร้างก่อน กระท่อมสร้างก่อนท่อมเล็ก กระท่อมเล็กสำหรับจุด warp zone ได้ แต่ห้ามเอา warp zone เป็นส่วนหนึ่งของบ้านตัวเองโดยเด็ดขาด ไม่งั้นโดนฮะ และแถว warp zone ห้ามสร้างบ้านในระยะ8 ถึง 10 บล็อกถ้าพบทางรถจะเตือนหนึ่งกระทงและก็ลบบ้านดังกล่าวในทันทีโดยไม่ต้องร้องฟ้องค่าเสียหายนะครับ 11นะ11ผู้เล่นสามารถสร้างหมู่บ้านเป็นของตัวเองได้แต่ว่าต้องจัดการกันเองนะและถ้ามีเกณฑ์มาที่หมู่บ้านมาทำลายก็รายงานที่หน้าเว็บครับ สามารถสร้างเป็นหมู่บ้านทำเป็นกลุ่มได้ครับโอ้กลุ่มนี้มี10คนตั้งชื่อกลุ่มอันธพาลอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ครับ ถ้ามีคนเกรียนก็สามารถแจ้งผู้ใหญ่บ้านหรือหัวหน้ากลุ่มของตัวเองได้แล้วให้หัวหน้ากลุ่มมาแจ้งที่แอดมินนะครับ12ครับถ้าเกิดบ้านใครโดนเกรียนแล้วเขามาทุบทำลายบ้านของเราทางเราแนะนำให้ไปแจ้งหน้าเว็บครับ ห้ามตอบโต้เหมือนข้อ8ครับตอบโต้ครับถ้าตอบโต้แรงกว่าเขามีสิทธิ์จ้างแอดมินได้มากกว่าเรานะครับ ทั้งที่เขาทำนิดเดียวครับแต่เนี้ย เขาแนะนำให้ไปแจ้งดีกว่าผมแนะนำนะให้ไปแจ้งดีกว่าเพราะว่าเราก็แก้อะไรไม่ได้อยู่แล้วนะ เมื่อบ้านผู้ใดโดนเกรียนโดนเผาอย่าเพิ่งตกใจให้รีบไปแจ้งหน้าเว็บนะครับนั่นแหละครับผมชอบตกใจเงี้ยอยู่ดีๆมาทุบบ้านครับผมรีบข้ามเนี่ย <laughs> โอเคนะและจะแจ้งผู้กระทำผิดด้วยก็จะดีมากครับก็คือใช้ Bedrock มาคลิกขวาที่จุดเกิดเหตุแล้วจะมีรายชื่อบอกว่าใครเอาของเราไป และอย่าเอาบล็อกอะไรไปอุดที่จุดเกิดเหตุเพราะว่าเวลา rollback ข้อมูลให้กลับมาเหมือนเดิมจะกลับมาอาจจะกลับมาไม่หมด rollback คืออะไร rollback ก็คือการที่ไม่รู้ rollback คืออะไรไม่รู้อ่ะเดี๋ยวจะรู้อย่าเอาบล็อกไปอุดจุดเกิดเหตุครับ ไม่งั้นเขาจะมาตรวจเช็คข้อมูลเขาจะเห็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ดูครับห้าม private หรือยึดบ้านคนอื่นนะครับเอาเดินไปอุ้ยน้ำบ้านเพชรนี่นะยังไม่ได้ private นะ private ประตูครับแล้วก็ private บล็อกเพชรจนหมดเลยรวยไม้ครับครับไม้มา private บล็อกหมดเลย โอเคครับ โอเคครับต่อเลยครับ มาดูกันก่อนครับ ข้อไหนแล้วนะ ถึงข้อ15ครับ เนี่ย ทางเดี๋ยวแป๊บสักครู่นะครับเลื่อนลงมาก่อนนะ ทางด้านการของ rollback ข้อมูลและลบข้อมูลแต่ละคนเมื่อเกณฑ์บ้านคนอื่น การทางเราจะ rollback ข้อมูลต่อเมื่อคนนั้นเกรียนบ้านคนอื่นถ้าเกิดเกรียนทางด้านการฆ่าคนอื่นทั่วไปโดยไม่ได้เกรียนบ้านคนอื่นก็จะไม่ลบข้อมูลแต่ถ้าขโมยของคนอื่นไปเยอะทางเราก็จะ rollback ไม่ว่าจะเป็นการฆ่าหรือบล็อกหรือของในกล่องนะครับ ข้อมูลก็คือข้อมูลและของในตัวเราจะหายไปหมดทุกอย่างนะครับ และจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเดี๋ยวข้อมูลก็คือข้อมูลและของในตัวเราจะหายหมดและทุกอย่างจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไอ้นี้งงอ่ะไม่เป็นไรต่อเลยครับคนฟังก็ไปวิเคราะห์เอาเองนะครับ30ข้อหนึ่งข้อ15แล้วครับมาถึงครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ และที่บอกว่าขโมยเยอะนี่หมายถึงของในกล่องเท่านั้นนะ และหลังจากฆ่าคนอื่นเอาของเท่านั้นนะครับส่วนที่เกรียนอย่างอื่นอาจจะเป็นผู้บ้านขโมยข้าวถ้ามีโผล่ออกมาเพียงหนึ่งกระทงก็จะถูกลบข้อมูลผู้เล่นทันทีเมื่อถูกแบนครับ คือแบบว่า มันแบนถาวรไปเลยอะ ห้ามใช้บั๊กของเซิร์ฟเวอร์ฮะโอ้อันนี้ก็สำคัญนะห้ามใช้บั๊กของเซิร์ฟเวอร์ครับหรือช่องโหว่ของระบบเด็ดขาดถ้ารู้ว่าเซิร์ฟเวอร์เป็นบั๊กอะไรอย่าใช้บั๊กนั้นให้มัน นั้นเพื่อประโยชน์ส่วนตัวเช่นปั๊มไอเทมครับเดินทะลุกำแพงครับนั่นคือบั๊กฮะ ก็ piston bug ครับเป็นต้นครับมีโทษถึงแบนและเมื่อพบบั๊กให้มาแจ้งแอดมินนะครับโดยด่วนโดยเฉพาะ iron golem ปั๊มตัวหนึ่ง
เปิดไปตั้งหลายมันก็เปลืองไฟจังเลย
ตรง แม่ทิพย์เปิดเด้อ ถ้าอยากกลับบ้านหรือจุดเกิดก็พิมพ์ /spawn /home แทน 18 ห้ามพิมพ์ข้อความรัวๆ full slam ในเกมหรือ copy paste ข้อความโดยเด็ดขาด ถ้าพบเห็นบ่อยทางเราจะเตือนหนึ่งกระทง และถ้ายังไม่หยุดก็จะเตือนไปเรื่อยๆจนครบวาระ 19 ห้ามขุดพื้นหรือ